เพื่อนๆ คะ วันนี้เราจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับการคิดแยกแยะ ผลประโยชน์ส่วนตน และประโยชน์ส่วนรวมกันค่ะ เพื่อนๆ คะ มีใครรู้หรือเปล่าว่าการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน และประโยชน์ส่วนรวมเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาความรู้พร้อมๆกัน ไปกันเลยค่ะ ประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ถ้าเราจะคิดถึงเพียงแง่เดียว คือ ประโยชน์ส่วนตน ต่างคนต่างก็ต้องการประโยชน์ส่วนตน เพราะฉะนั้นประโยชน์ของส่วนตนกับประโยชน์ของส่วนรวม ก็จะต้องสอดคล้องกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขยายความเพิ่มเกี่ยวกับประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมว่าสอดคล้องกันอย่างไร Let's go ไปกันเลยค่ะ ประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมคือ ประโยชน์ของเราก็จะต้องเกี่ยวข้องกับประโยชน์ของคนอื่นด้วย ไม่ใช่ว่าเราได้ประโยชน์แล้วคนอื่นจะเสียประโยชน์นะคะ และประโยชน์ของส่วนรวมเสียไปแล้วจะทำให้เรานั้นได้ประโยชน์อยู่คนเดียว เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่แท้จริงคือ ประโยชน์ส่วนรวมก็จะต้องมาจากประโยชน์ส่วนตนของแต่ละคนด้วย ถ้าแต่ละคนได้ประโยชน์ส่วนตนหมดทุกคน ก็ทำให้ส่วนรวมได้รับประโยชน์นั้นด้วย ถ้าประโยชน์ส่วนตนนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมค่ะ อันนั้นก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ผลประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมขัดกันค่ะ เพื่อนๆคงยังไม่รู้กันสิท่าอันแน่ ก่อนอื่น เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับประโยชน์ส่วนตน และประโยชน์ส่วนรวมกันค่ะ ประโยชน์ส่วนตนหมายถึง การที่บุคคลทั่วไปหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ได้กระทำการต่างๆ เพื่อประโยชน์ส่วนตน ครอบครัว ญาติ เพื่อน หรือของกลุ่มในสังคมที่มีความสัมพันธ์กันในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ได้ประโยชน์ของฝั่งเรา ก็จะได้ผลประโยชน์กันด้วยกันแค่กลุ่มเล็กๆ ค่ะ เราจะมายกตัวอย่างเกี่ยวกับประโยชน์ส่วนตนที่พบเห็นได้ง่ายในโรงเรียนให้ดูกันนะคะ เช่น หนึ่ง การตั้งใจเรียนเพื่อให้ได้ผลการเรียนดี อันนี้เป็นประโยชน์ส่วนตนที่ดีมากๆเลยค่ะ สอง นำโทรศัพท์มาชาร์จแบตที่โรงเรียน อืม ไม่ดีค่ะ สาม การจอดรถในโรงรถที่โรงเรียนโดยกินพื้นที่ สี่ การแซงคิวซื้ออาหาร เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ส่วนรวม หรือประโยชน์สาธารณะ หมายถึง บุคคลใดๆในสถานที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ได้กระทำการใดๆตามหน้าที่ หรือได้ปฏิบัติหน้าที่ โดยมีวัตถุประสงค์ หรือมีเป้าหมายเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม หรือการรักษาประโยชน์ส่วนรวมที่เป็นประโยชน์ของรัฐ การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคล และประโยชน์ส่วนรวม เพื่อนๆคงเข้าใจกันบ้างหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆพูดว่า อ๋อ ยาวๆ ไปพร้อมกันให้ได้เลยค่ะ ประโยชน์ส่วนรวมมีดังนี้ อย่างเช่น ไม่ใช้รถในที่ราชการมาใช้กิจธุระของตนเอง การไม่นำอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น โทรศัพท์มาชาร์จในที่ทำงาน ไม่นำโทรศัพท์หลวงมาใช้ส่วนตัว และอีกอย่างการช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ก็ยังเป็นประโยชน์ส่วนรวมเช่นกันค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งระบบคิดได้สองยุค นั่นก็คือ ยุคดิจิตอลและยุคอนาล็อก ระบบคิดฐานสองดิจิตอลเป็นระบบการคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่สามารถเลือกเพียงได้สองทางเท่านั้น คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง และอาจหมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้เพียงสองทาง เช่น ใช่กับไม่ใช่ เท็จกับจริง ทำได้กับทำไม่ได้ ประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม เป็นต้นค่ะ ระบบคิดฐานสิบอนาล็อก เป็นระบบการคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่มีตัวเลขหลายตัว และอาจหมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้หลายทาง เกิดความคิดที่หลากหลาย ซับซ้อน หากนำมาเปรียบเทียบกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ จะทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องใช้ดุลยพินิจเยอะ อาจจะนำประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมมาปะปนกันได้ แยกแยะประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันไม่ได้ค่ะ ความต่างกันระหว่างระบบฐานสองและระบบฐานสิบ ระบบฐานสิบนะคะ จะยอมรับกับคำพูดที่ว่าทุจริตบ้างไม่เป็นไร ถ้าเราได้ประโยชน์ ส่วนระบบฐานสองนะคะ จะไม่ยอมรับกับคำพูดที่ว่าทุจริตบ้างไม่เป็นไร ถ้าเราได้ประโยชน์ การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมมีความสัมพันธ์กับจริยธรรมและการทุจริตอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกัน ไปกันเลยค่ะ การทุจริตเป็นพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนกฎหมายโดยตรง ถือเป็นความผิดอย่างชัดเจน มีบทลงโทษชัดเจน จริยธรรมเป็นหลักสำคัญในการควบคุมพฤติกรรม เปรียบเสมือนโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องยึดถือปฏิบัติค่ะ แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อน หนึ่ง การกำหนดคุณสมบัติที่พึงประสงค์ หรือคุณสมบัติต้องมิให้มีโอกาสเกิดปัญหาความขัดแย้งของผลประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวมค่ะ สอง การเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินหนี้สินและธุรกิจของครอบครัวให้สาธารณะทราบ เป็นต้นค่ะ สาม การกำหนดข้อพึงปฏิบัติทางจริยธรรม เป็นการสร้างกรอบเพื่อบอกถึงสิ่งที่ควรและไม่ควรยึดถือเป็นหลักในการทำงานค่ะ สี่ ข้อกำหนดเกี่ยวกับการทำงานหลังพ้นตำแหน่งในหน้าที่ราชการ เป็นข้อกำหนดที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อป้องกันมิให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งในหน่วยงานของรัฐนำข้อมูลลับ ความลับ ภายในหน่วยงานที่ทราบไปใช้ประโยชน์หลังจากการออกจากตำแหน่งดังกล่าวแล้ว ผลประโยชน์ทับซ้อน บางกรณีฝ่าฝืนกฎหมาย มีบทกำหนดโทษอย่างชัดเจน ทุจริตบางกรณียังไม่ผิดกฎหมาย แต่เป็นความผิดในตัวเอง ผิดจริยธรรม การขาดจริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ โดยเข้าไปมีผลประโยชน์ทับซ้อน ถือว่าจะเป็นความเสี่ยงในการปฏิบัติงาน ที่จะกระทำทุจริตต่อไปค่ะ เรามาทำแบบทดสอบหลังเรียน ส่วนรวมน่าคิดกัน ไปกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เด็กชายก้องช่วยเก็บขยะในบริเวณโรงเรียน การกระทำของเด็กชายก้อง แสดงให้เห็นถึงผลประโยชน์ส่วนรวมหรือไม่คะ เพื่อนๆเก่งมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้เรามาสรุปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ ไปกันเลยค่ะ ถ้าไม่อยากให้เกิดการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม เราจะต้องฟังเหตุผลของกันและกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เคารพส่วนรวมมากกว่าส่วนตนเสมอค่ะ